ดอกแรกแหกหมานพี่น้องเอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย นี่จ้า นี่ดอกหนึ่ง สองดอกจ้า สวยอยู่นะคะ แซบนัวร์ ครัวยายติ๋มสวัสดีจ้าพี่น้อง ป้ามื้อนี้เฮาไปย่างเล่นออกกำลังกายย่างไปเบิ่งเฮ็ดจ้าว่าเฮาสิได้หรือบ่ได้เฮากลับไปลุ้นกันเนาะจ้า ยายติ๋มสิเบิ่งแถวแถวนี้ก่อนเด้อ ปลาเห็ดที่มันจะมีนะน้องๆเนาะ
อ้าวอยู่นี่นี่ <laughs> เออกกใหม่ใหญ่ ปุ่น
สวยปะ
สวยมากอือฮึใหญ่แห้ง
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ดอกแรกแหกหมานพี่น้องเอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย นี่จ้า นี่ดอกหนึ่ง สองดอกจ้า สวยอยู่นะคะ วันนี้ไม่แก่ค่ะไปไปเอาทางนู้น ปุ๊ใกล้ๆกระเป๋ายายติ๋มพ่อพี่น้อง ไปจ้าไปเอา นี่จ้า โอ้อันนี้เปื่อยพอได้ ได้ดอกเดียวพี่น้อง คุณอีกดอกหนึ่งจ้า เอาดอกนี้ก่อน ชึบนี่ อิ๊ว แล้วก็อีกดอกหนึ่งนะคะ นี่ ดอกนี้มัน ไม่ค่อยสวยไม่เอาค่ะอันนั้นไม่เอานะคะ กองนี้แหกหมานจ้า เดี๋ยวเราก็มาตัดตีนกันนะคะ ตัดตีนเห็ดจ้านี่จ้าไปเอาดอกนี่พี่น้อง งามอยู่จ้ะ ถมไว้นะคะ งามๆเลยพี่น้อง สวยมากเลยจ้ะ ถมไว้ ให้มันเป็นเชื้ออีกต่อไป อู้นี่นะพี่น้อง สองดอกนี่ แกบ่แกจัดดอกนี่แกเอาดอกลูกมัน เอาดอกนี้ ดอกนี้บ่เอาเนาะ บ่เอาจ้าดอกนี้ เลือกได้เลือกได้ พี่น้องสองดอกนะฮู้ อิวสะออนสะออน ฮะสองดอกงาม <laughs> มามาเอา งามงาม แข็งอยู่จ้า แบบนี้เอาอยู่จ้ะแข็งแข็ง เดี๋ยวจะติม ตัดขามันก่อนจ้ะ ตัดขาแล้วก็สิเอา เสื่อมันปะไว้หมองเก่ามันจ้ะ ปิดไว้นะคะ ใส่เป๋าจ้า ฮากามาพี่น้องเอ้ย มื่อนี้ ฮากามา สวยอยู่ค่ะ ตัดขา จึ๊บ ใส่เป๋า ถมไว้ จึ๊บ งาม พี่ไปเอาดอกนั้นอีก เออ วู้ ย สองดอกพี่น้องอ้าย มองนี่ละหาดีๆ เออ กองไว้ ใกล้ๆกระเป๋าพี่น้อง งามๆนี่ ชึบ นี่จ้า ตัดขาก่อน ตัดขาแล้วก็เอาไว้หมองเก่าขา ปีหน้าเขาก็ไปเก็บใหม่ มาพี่น้องดอกหนึ่ง โอ้ยลงไปนี่อีก ผู้ดอกหนึ่งพี่น้อง ผู้ ดอกนั่นคือซีเมนเถาเลยเนาะบ่เอาดอกเนาะ เอาดอกนี้ก็พอ ตัวนี้ก็งามงาม ปลูกไว้พี่น้องปลูกไว้ แข็งอยู่เด้อ แต่หัวนี่บ่เอาเอาแต่ตัวนี้ นะ มือไหนพี่น้อง เป็นตาสะออนสามดอกเรียงกันนะเนี่ย เห็ดก็ใกล้จะวายแล้วค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ สามดอกเรียงกัน เอาอันนี้ก่อน ฝนตกเด้อพี่น้องเอ้ย แข็งอยู่จ้า อืม อืมจ้า มาขาใหญ่ๆนี่แหละ กี่เอ้ย
ไหน
นี่ไง
โอ้ย
นี่แหละมองนี่แหละมองเบิ่งดีๆเด้อ <laughs> ได้เห็นงามเนาะ
งามค่ะเนี่ยนะคะอ้วนมากเลยในดอกสวยงาม
สวยขนาดเลย เนาะ
ตัดขาค่ะ
ตัดขาจ้า คนงามมาเก็บเห็ดก็เป็นนั่นนี่ล่ะ <laughs>
ตัดขา
ดูดีๆนะแถวนี้นะมันไอ้นั่นนะ
อืมดอกมันงามนั่นเนี่ยนะ
ดอกใหญ่ เห็นไหมจำนง
เห็นละบ่
เห็นเหรอ เหรอป๊าดคือเก่งแท้
อุ้ยได้สองอันเลยคุณน่ะ
ไป
ใส่ขึ้นแนมเห็น
นั่นดิ เห็นปะจุ๋มๆนะ
เออคือเห็น
เบิ่งห้อยเขากินอ่ะ
เออ
อู้เยอะแยะ
ขาใหญ่จ้ะ
เนี่ย
เยอะแยะอยู่ในนั้นอีก
อืม
เออไง
สองสาม
สามสี่มันบ่ เอ้ยเอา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 
พี่ก็แนมนึงก็ผ่านซื่อๆเขาเน็บไว้เห็นหยังหรอวะ
จักแล้ว นี่ไว้ให้ลักกี้นะมะ
เออตีเลยได้แน่นแบบดึงออกมาได้เลย
พี่น้อง เบิ่งเขาเจ้าฝังเงินใส่ ครองคนไร
เหรียญห้าสิบ เหรียญสิบเหรียญห้า <laughs> บางทีก็ตีจนมินเออเฮาบ่ตีใส่น้ำเขาติ จักตีเผื่ออีหยังก็สิ เอาแบบดึงออกบ่ได้เลยนะ
งามงามโอ้ย สวย งามจ้ะ ว้าย เจอแล้ว ลอดตาคนอยู่นะเนี่ย ดอกบักใหญ่เลยค่ะ อืมจังไดมาขึ้น จังซี่ อืม อืมพี่น้องเอ๋ย สวยอยู่นะคะ อืม มักมักจ้ะแถวนี้ อืม จ้ะเดี๋ยวยายติ๋มตัดขาแล้วก็สิวางไว้หม่องนี้จ้ะ ขาเพิ่น พี่น้องยายติ๋มเก็บเห็ดเมื่อไรยายติ๋มก็สิกลับก่อนเด้อบัดนี้ได้พุละถุงมื้อนี้แต่ว่างามงามเด้อพี่น้องเด้อนี่งาม เพีย มีแต่ผู้ใดดอกงามๆใหญ่ๆขาใหญ่ๆกว่า
เอออะเนี่ยอะเนี่ย
อาญะสินกว่าโหมาเบิ่ง
เพิ่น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 อืม
เออยายติ๋มได้หน่อยก็หมู่เด้อ
ขาหัวหลุด อืม
คักอยู่
งามนะ
งาม งามงาม สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
<laughs>
มาจ้าพี่น้องกินแกงเห็ดเผิ่งหวาน แซ่บๆนำกันเด้อจ้ากับส้มตำมาแต่เก็บเห็ดเมื่อยๆกินแซ่บๆจ้าพี่น้องมามามาแซ่บนำยายติ๋มเด้อจ้าเด้อ แซ่บๆหลายจ้า เมื่อยๆกินข้าวแซ่บๆจ้าพี่น้อง